โอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะทุกคนไม่ชอบน้องพูด <laughs> ทำไมรู้ไหม จะร้องจะร้องไห้กับเขาอ่ะ น้องพูดดีมากน้องขอบคุณ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี แล้วเขา ขอบคุณกันและกันแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเนาะ เขาเดินทางมาไกลมาก เขาแบบว่ามาถึงตรงนี้ได้คือต้องขอบคุณตัวเอง เยอะๆที่เขาไม่ถอยที่เขาไม่ทิ้งตรงนี้ ต้องขอบคุณเขาต้องขอบคุณตัวเองเขาต้องขอบคุณกันและกัน ที่เขาไม่ปล่อยมือกันแล้วเขายังอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ ซึ่งเรา เจอมรสุมกันเยอะแยะมากมายเนาะทุกคนว่าไหม เราเจอเยอะมากไหนจะ ในไหนจะนอก ไหนจะอะไรหลายๆอย่าง คือแบบโอ้โหไม่มีถอยอะเอาจริงเหมือนจะแตกแล้วพวกเราก็ ก็ยังจับมือกันมาได้อีก น้องยังจับมือกันอืม น้องยังจับมือกันแล้วมันยังแบบเออเนาะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เขามาไกลจริงๆเขาถึงบอกว่ามันฝันเหนือฝันมันจริงๆเลยนะ ฝันเหนือฝันจริงๆเขามาไกลมาก น้ำตาจะไหลอ่ะไม่ชอบน้องพูดเลยจะร้องตามเขาจ้า
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณในวันนี้ที่มาเป็นพลัง รัก มาเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่ผมพูดมาตลอด สี่ห้า ปี ถ้าชีวิตนี้นุกปาย ไม่มีทุกคน คงไม่มีวันนี้แน่นอน ขอบคุณที่รักพวกเรา ขอบคุณที่ ไม่ว่าจะทุกข์ขนาดไหนไม่ว่าพวกเราจะดื้อขนาดไหน แต่ทุกคนก็ยังรักเรา ไม่ยอมปล่อยมือ พวกเราดีใจนะครับ ที่เกิดมาในชาตินี้ ได้เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ และได้เป็นคนที่รักของทุกคน ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงอย่างที่ผมพูดตลอด เราจะทำให้มันดีที่สุด ให้มันสมกับที่ทุกคน รัก ทุกคนดัน มาตลอด สี่ห้า ปี วันนี้น้องทั้งสองคนมายืนอยู่ตรงนี้มันคือจุดที่สูงสุด สูงที่สุดสำหรับทั้งสองคนที่จะหวัง และดีใจที่ทุกคน ได้มาร่วมเป็นครอบครัวของพวกเราในวันนี้ จริงๆผมเป็นคนที่ พูดแบบนี้ไม่ค่อยเป็น ผมยอมรับครับ นอกจากจะมีอารมณ์ ที่เข้าถึงมันจริงๆมันจะซึ้งจริงๆ
วันนี้ขอบคุณที่ทุกคนมาหากัน ทุกคนเชื่อไหมว่า ตลอดระยะเวลา เกือบเจ็ดปีที่เราอยู่ด้วยกันมา ตลอดระยะเวลาเกือบเก้าปีที่รู้จักนุกมา ไม่เคยเสียใจเลย ที่วันนี้ได้ทำแบบนี้ ที่วันนี้ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ ที่วันนี้ได้เจอทุกคนตรงนี้ มันโคตรมีความสุข มันโคตรเป็นพลังที่ ทำให้รู้สึกว่า วันนี้ตื่นเช้ามา เราจะต้องทำอะไร เราจะต้องทำเพื่อใคร เราจะต้องใช้ชีวิตยังไง ขอบคุณทุกคนที่ เป็นองค์ประกอบ ทำให้เกิดนุกปายขึ้นมา ขอบคุณที่เป็นความรักดีๆ นอกจากพ่อแม่นอกจากครอบครัว แต่พูดอยู่เสมอว่า แฟนคลับ คือครอบครัวของเรา ต่อให้วันนี้เดินไปข้างหน้าไกลมากแค่ไหน ก็ยังจะมี นุกปาย ติดตาม แล้วก็ตามเราไปทุกที่ อาจจะไม่ได้อยู่รอบตัว แต่เราจะอยู่ในความทรงจำของกันและกันตลอดไป วันนี้ดีใจ กับทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นครับ และวันนี้อยากจะส่งต่อพลังพิเศษให้กับทุกคน ขอบคุณที่เป็นพลังวิเศษให้กับพวกเราเสมอมา ขอบคุณจากหัวใจครับ